คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เรื่องจากเมลนะคะ ชื่อเรื่องว่าบ้านพักปีหนึ่งของคุณวินค่ะ
อ่า
เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเลยค่ะ เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยคุณวินเหมือนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ใหม่ๆ
อ่า
บ้านของคุณวินกับมหาลัยเนี่ยมันมันไกลกันมาก
ครับ
ประมาณสักยี่สิบกิโลได้ คุณวินสอบติดพร้อมกับเพื่อนคนหนึ่งค่ะ
อืม
ชื่อว่าเจ้าส้ม เจ้าส้มเนี่ยเป็นผู้หญิง ทั้งสองคนเนี่ยก็คุยกันว่าอยากอยู่แบบบ้านที่มันอยู่หลังคาเดียวกันน่ะ
อ่า
มันจะได้แบบอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเหมือนแบบมีจะได้ไม่เหงาอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ถ้าอยู่หออยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่คนละห้องมันก็แบบไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยคุยกันว่าจะไปหาบ้านที่มันซอยเป็นห้องห้องให้เหมือนเหมือนให้เช่าอ่ะ
อ่า
วินกับส้มค่ะ ก็พากันตะเวนไปหา ก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูน
อ่า
เขาติดป้ายว่าว่างให้เช่าพอดี
อ่า
ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยโทรไปเลย เพราะ location แถวนั้นมันก็ดี
อ่า
มีทั้งร้านข้าวแกง ร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆ
อ่า
พอโทรไปถึงปุ๊บ เจ้าของเขาบอกว่า น้องเช่ากี่ห้องล่ะ บ้านพี่อ่ะมีสี่ห้องนะ ข้างบนสอง
อ่า
ข้างล่างสอง
อ่า
ก็ข้างบนมันจะร้อนๆหน่อย แต่มันว่างพอดีเลย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอุ้ยพี่พอดีเลย ผมกับเพื่อนอ่ะ จะเอาสองห้องพอดี
อ่า
แล้วห้องเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าสองพันห้าแต่พี่ไม่เก็บค่ามัดจำนะ
อ่า
เพราะคิดว่าน้องยังเป็นนักศึกษาอยู่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อ่ะคุณวินกับส้มก็โอ้โอเคดีมากเลยครับ ก็เลยย้ายของเข้าไป
อ่า
พอย้ายเข้าไปอยู่ได้ไม่กี่วัน มันรู้สึกมันร้อน
อ่า
มันเป็นไม้อะเนาะบวกกับสังกะสีอะไรบ้าง ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยส้มอย่างนั้นอะเราย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม
อ่า
จังหวะพอดีเลย วันต่อมาห้องข้างล่างสองห้องที่เป็นปูนอะ
ครับ
เขาย้ายออกพอดีพร้อมกัน
อ่า
อ้าว จังหวะดี สองคนก็เลยโทรไปหาเจ้าของแล้วบอกว่า เนี่ย เออขอย้ายลงไปข้างล่างได้ไหม มันมันมันแบบมันร้อนมากเลย
อ่า
เจ้าของก็บอกว่าย้ายมาเลย ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่า
โอ้ที่นี่มันก็ดีเนาะอะไรประมาณนี้ ทั้งหมดค่ะ ก็ย้ายของเข้าไป สิ่งแรกที่คุณวินกับคุณส้ม
อืม
ไปเอามาก็คือเป็นพวงมาลัย
อ่า
มาเปิดทางก่อนไหว้หัวนูหัวนอนไปคนละห้อง
อืม
พอไหว้เสร็จปุ๊บ เย็นนั้น
อืม
คุณวินนอนอยู่
เล่าคนเดียวได้ปะปวดฉี่คุณวินนอนอยู่นะเล่าไปก่อนเล่าไปอ่ะท้องยิงไม่ไหวไหว
ค่ะ คุณ
เออคุณวินนอนอยู่
คุณวินนอนอยู่
เออ
แล้วรู้สึกว่ามันมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักที่ปลายเตียง พอคุณวินลืมตาขึ้นมา มันรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยขยับตัวไม่ได้ รู้สึกเหมือนโดนอำ แต่ตาเนี่ย มันก็ยังมองซ้ายมองขวาได้ ปรากฏว่า เห็นมีเงาเงาหนึ่งเป็นเหมือนรูปร่างคน แต่ดูไม่ออกว่าเงานั้นน่ะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย คุณวินก็มองแล้วก็เฮ้ยโจรเข้ามาหรือเปล่า แต่ประตูเนี่ยมันไม่ได้เปิดนะ ก็เลยคิดว่า ผีแหละ สิ่งเดียวที่คิดได้ก็คือสวดมนต์ สวดอรหังสัมมาจนครบสามจบ พอครบปุ๊บ เงาตรงนั้นค่ะ เหมือนรู้ว่าคุณวินเห็น ก็เลยกระโดดขึ้นมาทับของตัวคุณวิน พอทับเสร็จปุ๊บ แล้วก็พูดกับคุณวินว่า คุณวินนะคะพูดขอโทษผิดเนี่ย ก็รู้สึกเหมือนพี่ขิงแล้วนะวันนั้นน่ะอืม เขาก็บอกคุณวินว่า กูไม่กลัวหรอก มึงสวดอะไรกูก็ไม่กลัว คุณวินรู้ได้เลยทันทีว่าเงานั้นน่ะเป็นผู้ชาย พอคุณวินเห็นแบบนั้นเสร็จ ก็หลับตา นึกได้อย่างเดียวว่า นึกถึงพ่อถึงแม่ ให้เขามาช่วย ทีนี้นึกไปนึกมา ร่างกายของคุณวินค่ะมันรู้สึกเบาแล้วก็สามารถที่จะขยับตัวได้ ลืมตาขึ้นมาอีกทีนึงเงานั้นมันก็หายไป คุณวินรู้ตัว ว่าเฮ้ยโดนผีหลอกผีอำแน่นอนแล้วแบบเนี้ย ก็เลยรีบเปิดไฟแล้วก็โทรไปหาพ่อกับแม่ ตอนนั้นนะคะมันประมาณสักตีสองตีสามได้ คุณวินรู้สึกว่าโทรหาพ่อกับแม่นานมาก ประมาณสักสี่ห้าสายได้ก็เข้าใจนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันดึกแล้ว พ่อกับแม่ค่ะก็รับในสายที่ห้า รับเสร็จปุ๊บก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมลูกถึงโทรมาประมาณสักตอนนี้ พ่อก็ถามเป็นอะไรลูก คุณวินก็บอกว่าเนี่ยผมโดนผีหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ พ่อก็บอกแล้วซื้อพวงมาลัยมาไหว้หรือเปล่า คุณวินก็บอกทำตามสูตรของพ่อเป๊ะเลยแต่ทำไมมันยังโดนแบบเนี้ยพ่อ พ่อก็บอกว่าบ้านหลังเนี้ยมันไม่ปกติละ อย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน ก็ปล่อยให้ลูกเนี่ยนอนไปก่อน คุณวินรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยมันหลับไม่ลงละ ก็เลย เหมือนแบบ เปิดไฟ คุณวินก็เปิดไฟแล้วก็แบบนั่งตรงนั้นอะถึงเช้าเลย พอคุณวินตื่นเช้ามาค่ะก็ไปเคาะห้องของเจ้าส้มแล้วบอกว่าส้ม เมื่อคืนเนี้ยเอ็งได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม ส้มก็บอกว่าไม่ได้ยิน คุณวินเลยตัดสินใจไม่เล่าอะไรให้ส้มฟังเลยเพราะว่ากลัวว่าส้มเนี่ย จะกลัวแล้วก็ย้ายออกไป พอ กลางคืนวันนั้นค่ะ คุณวินก็นอนอีกคืนหนึ่ง แต่คืนนั้นเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาที่ห้องของเจ้าส้ม คุณวินก็เอ้ยไอ้ส้มเนี่ยมันแอบแซบหรือเปล่าวะก็คิดไปคิดมา สักพักหนึ่งเสียงผู้หญิงกับผู้ชายในห้องเจ้าส้มเนี่ยมันก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันแบบเสียงดังเหมือนจะทะเลาะกันเลย คุณวินก็เป็นห่วงเจ้าส้มนะคะแต่ก็แอบฟังอยู่ตรงประตูว่ามันเป็นอะไร อยู่ๆค่ะผู้ชายคนนั้นก็เปิดประตูออกมาแล้วก็เดินไปที่ประตูหน้าบ้านแล้วก็วิ่งมาที่ห้องเจ้าส้ม สลับอย่างเงี้ยประมาณสักสามครั้ง คุณวินก็เลยตะโกนมาถามไปว่าเฮ้ยส้มเป็นยังไงบ้าง เสียงมันเงียบไปเงียบทุกอย่างเลย คุณวินก็เลยคิดว่าเออมันคงจะดีกันแล้วล่ะ แล้ววันนั้นคุณวินก็นอนไปเลย พอตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ คุณวินก็เลยถามส้มว่า ส้ม เมื่อคืนเนี้ยพาผู้ชายมาเหรอแล้วทะเลาะกันหรือเปล่า ส้มงงค่ะ งงว่าเอ้าเอ็งพูดอะไรวิน กูเนี่ยนอนอยู่คนเดียวที่ห้องมึงได้ยินอะไร คุณวินก็ตกใจไปห้านาทีแล้วแบบเหมือนเหมือนช็อกอะ แล้วก็เล่าทุกอย่างให้กับเจ้าส้มฟัง พอเจ้าส้มเห็นแบบนั้นค่ะก็คิดว่าวิน กูว่าเราอะโดนผีหลอกละแต่มึงอะโดนหนักกว่ากู มึงลองโทรไปหาเจ้าของดีว่าที่ห้องนี้มันมีอะไร คุณวินก็เลยโทรไปหาเจ้าของเพื่อที่จะถามว่าพี่บ้านหลังนี้มันมีอะไร พอเจ้าของได้ยินแบบนั้นอะเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอก แต่คนที่เข้ามาอยู่เนี่ยก็อยู่ไม่ได้นานเขาอาจจะร้อนหรือเปล่าน้องน้องเจออะไรล่ะ คุณวินก็บอกผมเจอผีเจอแบบนี้แบบนี้ เจ้าของก็ทำท่าเฉยๆเลยเหมือนรู้สึกว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหลายรอบละ เจ้าของเลยบอกว่าถ้าน้องไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่อ่ะไม่ได้เก็บค่ามัดจำอยู่แล้ว อย่างนั้นก็อยู่เดือนนี้แล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันโอเคไหม คุณวินเลยบอกว่าผมขอย้ายแน่นอนครับเดือนหนึ่งขออยู่แค่นี้ แล้วจากนั้นค่ะคุณวินกับส้มก็ไม่เคยไปอยู่หอพักที่ไหนอีกเลย ค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณวินส่งมาที่อีเมลของเราค่ะก็ถ้าใครอยากจะฝากเรื่องมาเป็นตัวหนังสือให้ทีมงานอ่านให้ฟังนะคะก็ส่งเรื่องมาที่อีเมลของ the ghost radio thailand at gmail dot com ค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ